สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านเมื่อนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้อง มาดูร้านขายขนมหวานของชุมชนอามิชนะคะ ว่าเขาทำอะไรขายบ้าง ขนมหวานนี่เป็น signature ของชุมชนอามิชเลยนะคะหลายๆคนบอกว่าเขาทำอร่อยมากนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ เด็กน้อยแล้วก็ครอบครัวเดินผ่านมาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูบรรยากาศรถม้าด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทัวร์นะคะ Tukta พอดี Tukta จะมาซื้อขนมหวานก็เลยเห็น เดี๋ยวก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะคะ อันนี้ชุมชนเผ่าอามิชนะคะ พวกเขาจะรักษาสืบทอดวัฒนธรรมรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ พวกเขาจะใช้รถม้าเป็นยานพาหนะแทนรถนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็น buggy ride เป็น horse นะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูเกือกม้าใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มี FC ถามมาวิธีที่เขาแบบว่าใส่ hook ของใส่หมายถึงว่าต่อม้านี่มีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู summer นะคะ จะเข้า summer ก็จะมีทัวร์มาเยอะหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเข้าไปดูร้านขายขนม ก็จะมีพวกพาย มีโดนัท วิปครีมพาย คุกกี้นะคะ shortbread and sticky bunch fry พายนะคะ หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เป็น signature เลยนะคะ ส่วนมากเขาจะพากันมาซื้อของอามิชนะคะ โอเค นี่ขนมหวานเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta จะเอาขนมปังด้วย โอ้ร้านน่ารักมาก อันนี้ก็ขายของเต็มเลยนะ ว้าว นี่มีพาย มีขนมปัง มีแจมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทางผ่าน Tukta นะคะ Tukta ก็เลยถ่ายทำให้ดูนะคะ มี FC หลาย ๆ ท่านถามมาว่า อยากจะรู้ว่าอามิชเนี่ยค่ะ เขาทำอาหารยังไงบ้าง นี่นะคะเป็น signature ของอามิชเลยนะคะ เขาทำเองนะคะ มีคนถามว่าได้เสียภาษีไหมเวลาซื้อ ถ้าเป็นของอามิชเองเขาทำเองนะคะ จะไม่เสียภาษีนะคะ เพราะว่าเขาใช้เงินสดนะคะ Tukta จะเอาอันนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปเอาโดนัทให้ลูก มีของขายเยอะเลยนะคะ โอ้โดนัท โดนัทน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะซื้อ อันนี้เป็นวงกลมโดนัทเล็กๆนะคะ I would love to have this kind. Yeah, four of this.
Four of them there. It look yummy. <laughs> And this, or should I bring it over there? This, okay. อันนี้เป็น train นะคะ M and A นะคะ ชื่อร้านแม็กชื่อร้านโดนัทนะคะ
Is there anything else for you?
ร้านเขาสวยน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ดูสิคะ รถม้าก็ผ่านมาอีกพอดีนะคะ ออกมาจากร้านแล้วนะคะ Tukta ก็ซื้อเนี่ยค่ะ เขากำลังเอาม้าเข้ามาจอดพอดีเลยนะคะ อันนี้เป็นทัวร์นะคะเนี่ยค่ะ Tukta ก็เลยถือโอกาสถ่ายท่านผู้ชมดูด้วย เนี่ยค่ะม้าก็กำลังเข้ามาพอดีเลยนะคะ โอเคนะคะ ยังไง Tukta ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อามิชเขาทำขนมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you next video บ๊ายบายค่ะ โอ้ Bye.